อย่างนี้ต้องให้กูรูผู้รู้จริงของเรานะคะ เป็นผู้เฉลยคำตอบในเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม
ว่าระหว่างรักแท้ต้องแย่งชิงกับรักจริงต้องเสียสละเป็นอย่างไรค่ะ
ฟังฝ่ายชายบอกว่าแย่งชิงเนี่ยเสียงดุเดือดรุนแรงมากเลยนะครับซึ่ง ก็ความจริงแล้วมองก็น่าจะดีนะว่าเป็นผู้ชายนะต้องทำอะไรต้องต่อสู้มาให้ได้ใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ น้องพูดเสียงอ่อนเสียงหวานว่าน้องจะต้องเสียสละให้ได้ แต่ผมอยากจะถามน้องจริงๆนะครับทั้งน้องชายและน้องหญิงเนี่ยไอ้ที่ตอบเนี่ยตอบในสิ่งที่ควรจะเป็นหรือสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่ในขณะนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมเราลองมานั่งมองนะในความเป็นจริงนะครับที่ผู้ชายต่อยกันแย่งแฟนเนี่ยเยอะไหมครับ มันน้อยลงนะครับกับสมัยก่อน ฝ่ายสาวๆครับตบกันแย่งแฟนเยอะขึ้นไหมครับ เยอะขึ้นครับเขายอมรับเลยนะครับว่าสาวๆในนี้ต่อสู้นะครับไอ้ที่กี้บอกเสียสละนั่นน่ะ ตอบตามความจำใจ นะครับถามว่าทำไมครับทำการสถิติออกมาผู้ชาย100 คนซึ่งเห็นแล้วตกใจมากเขาบอกผู้ชาย30 คนรักผู้ชาย
อืม
ผู้ชาย20 คนไปเป็นเมียของผู้ชาย30 คนนั้นซึ่งรักผู้ชาย ผู้ชาย20 คนมีภรรยาไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผู้ชายนะครับอีก5 คนบวชพระไปแล้ว ผู้ชายอีก5 คนติดอยู่ในคุก
อืม
ผู้ชายอีก5 คนเป็นเอดส์ ผู้ชายอีก4 คนหมดสมรรถภาพทางเพศ เพราะฉะนั้นมันเหลือผู้ชายน้อยมากนะครับน้องๆผู้หญิงนะครับมีน้อยต้องใช้สอยประหยัดยังไงก็ต้องแข่งขัน แต่นั่นพูดให้ฟังสนุก
อ๋อ ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเรื่องของการแย่งชิงและเรื่องของการเสียสละเป็นอยู่ตรงนี้ครับ ว่าอย่าใช้คำว่าแย่งชิงเพราะแย่งชิงคือไปแย่งของใครเข้ามามีใครเขายอมไหม ไม่ยอมแต่แข่งขันได้ไหมเสนอตัวแข่งขันถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอย่างตรงไปตรงมาแล้วคือแต่งงานเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นไม่ควรจะแย่งเขาจริงไหมเพราะแย่งเขาก็ต้องต่อสู้แต่ถ้าเกิดเราไปรักใครเขายังรักกันอยู่เนี่ยเรามีสิทธิ์จะแข่งขันไหม มีสิทธิ์ไหมครับ มาเรียนหนังสือนะครับมีใครยอมไหมเอาเองที่หนึ่งไปก่อนฉันยอมเป็นที่สองมีไหมครับ ไม่มีถ้าชิงได้เจ้าชิงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแข่งขันนะครับแต่อย่าไปแย่งชิงใครนะครับแข่งขันไว้เพราะว่าไม่งั้นชีวิตเรามันก็แข่งขันนี่นะครับ
รักคืออะไร